สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับ เรามีนิสสันครับ Urvan E24 ครับมานำเสนอกันนะคันนี้ลักษณะจะ เหมาะกับการเอาไปปั้นนะครับนะใครที่อยากได้รถราคาถูกแล้วก็ไปปั้นเองจะไปหาอุปกรณ์ต่างๆมาทำครับ ก็ลองดูคันนี้ครับเผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะ ก็ รายละเอียดคันนี้เจ้าของบอกว่า ตัวรถนี่มีผุบ้างเล็กน้อยครับนะเป็นบางจุดนะครับช่วงล่างไม่ผุนะ สีเดิมล็อกออกทั้งหมดครับ ถ้าใครเอาไปก็ลูกกระดาษทรายพ่น ใหม่นี่ได้เลยนะครับนะ เครื่องยนต์คันนี้ก็เป็น ตัว TD 27นะครับดีเซลเทอร์โบนะครับเครื่องแน่นครับ นี่ เจ้าของบอกน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับนะเครื่องไม่หลวมนะครับขับทางไกลได้ครับ เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ปกติครับ โช้คประตูหลังนี่เปิดค้างได้นะครับนะ คันนี้แอร์ไม่มีนะครับมีลำโพงครับบลูทูธ นี่เอาไว้ฟังแก้เหงาได้นะครับเอกสารเล่มทะเบียนนี่ชุดโอนเครื่องตรงครับนะรายละเอียดค่อนข้างครบครับ ก็รถอยู่หนองคายนะคันนี้ก็ ฝากถึงใครที่ สายปั้นนะครับนะอยากได้โครงครับนะได้ เอาไปทำต่อ เพื่อประหยัดต้นทุนครับเพราะว่าบางคนเนี่ยชอบรถเก่านะแต่บางคันนี่แต่งมาแล้วทำมาแล้วราคาก็จะค่อนข้างสูงครับ ถ้าสำหรับ สายช่างนะสายช่างซื้อรถ แบบนี้ไปก็ถ้ามีความรู้หรือว่ามีแหล่งหาอะไรอยู่แล้วมันก็จะถูกกว่านะครับนะก็ สมาชิกเราก็มีหลายรูปแบบนะ มีทั้งแบบ ซื้อเอาไปใช้เลยหรือว่าเป็นช่างครับต้องการอะไรครับเอาไปเสริมนะสำหรับ ที่อู่ที่เป็นสายปั้นนะครับซื้อยกคันแบบนี้บางครั้งก็จะถูกกว่านะครับนะเอาไปประกอบคันใหม่ให้ลูกค้านะก็บวก ค่าฝีไม้ลายมือเข้าไปก็ได้ราคานะครับนะบางอะไรบางชิ้นนี่ถ้าเป็นรถเก่าๆนี่ซื้อแยกชิ้นนี่อะไรนี่แพงนะครับนะ ก็ลองดูแล้วกันนะเผื่อใครหาอยู่ครับเราเจอก็นำมาชี้เป้าครับถูกแพงก็ตัดสินใจกันเอาเองครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อก็ลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะพูดคุยสอบถามกันเข้าไป ก่อนนะครับนะแล้วก็ถูกใจไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูครับเพื่อความสบายใจก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ